สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง S โตสี่ห้าแปดเจ็ดนะฮะ วันนี้เราจะมาเอา Skibidi Toilet นะ มา VS กันทั้งหมด หกสิบสี่ รอบ รอบที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ อันนี้คือเลขผมนะ อ่า ถ้าอยากเล่นนะ ก็พิมพ์มา เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออ เออ ทำยังไงวะ เออ ลบก่อน ประมาณว่าผมจะวงกลมนะ นี่ สีแดงๆนี่นะ อ่ะ สีแดงๆนี่ นี่นะ นี่เลยนะ วงกลมไม่ได้มันปิดนะ มา เราไปเริ่มจัดเลย ตัวแรก เออ ปรสิต พาราไซกับ เอ้ย มันว่าพาราไซหรือคิริโตะก็ไม่รู้ด้วยนะ น่าจะคิริโตะนะ ดูจากสีคิริโตะกับเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้นะ เออ อุ้ย มัน เอ้ย ขนาด อันนี้นะ ผมคิดว่าคิริโตะ เออ เออ อันไหนวะ <laughs> อันไหนดีวะ คิริโตะมันเอาห้าวเอาเท่อะ เพราะฉะนั้น ผมชอบคิริโตะก็ คิริโตะครับ ขนาดไซแอนทิสยังชนะได้ และไอ้นี่ทำไมจะชนะไม่ได้แล้ว อะไรแปลว่าอะไร ไททันทีวีแมนเหรอ นี่แหละ หรือมันหมายถึงลาดวะ ไททันทีวีแมน โอ้โห หมายถึงอะไรอะ เจ็ตแพ็ก บัตซอ อ๋อ เจ็ตแพ็ก บัตซอ กับไซแอนทิสนะ เฮ้ย แสดงว่าอันนี้ดี มา เอสโตนะ โอ้โห ทหาร อันนี้มันพังแล้วนะ เออ ถ้าดูอีกมุมหนึ่งตัวนี้มันน่าจะชนะนะ เข้ารอบอ่ะ Skibidi แค่นี้จะมาสู้กับ Mutant เป็นไปไม่ได้นะว่า Skibidi จะชนะ G-Man โอ้ G-Man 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 ถึงผมจะไม่ชอบขี้หน้า G-Man ก็ มาเฟียฮะ
มันเหมือนกับขัดขืนการจับกุมจะต้องใส่ กุญแจมือ ซึ่งถ้าว่าใส่กุญแจมือ เวลาไปถึงโรงพักแล้ว
เอ่อ
จะไม่สามารถ
ไททัน พาราไซฮะ ควบคุมได้
แต่ผู้ต้องหาก็ไม่ยอมอีกจนกระทั่งสุดท้ายแล้วตำรวจนี่ใจเย็นมาก
ถ้ามันไม่ตรงปกก็ขอโทษด้วยนะ
คุยจนกระทั่งยอมครับแต่ปรากฏว่าพอ
ยังไงวะอันนี้มัน normal อันนี้แล้วกัน
ก็อย่างที่บอกเลยฮะ คือตัวเธอเนี่ยไม่ยอมเข้าไป
ทับแบนเลย
ยื้อยุดอยู่
หรือผมเลือกผิดวะ
พยายามที่จะผลักขาเข้าไป
ดีเจมันเล็กกว่าคุณปูแล้วกัน
แต่เธอเนี่ยเหมือน ถีบออกมา จึงกลายเป็นว่าไปโดนบริเวณคางของตำรวจ
อันนี้เลือกไม่ยากเลยนะ
ก็ด่าต่อว่าแม่ ชั้นต่ำ
โอ้โห ดียิ่งเลือกไม่ยาก
ท่านรองผู้กำกับบอกว่ายอมไม่ได้ครับ
อ่ะ
ต้องดำเนินคดีเพิ่ม
อื ม บัสซอ
เอะใจแหละพอขึ้นจะนั่งได้ปุ๊บเนี่ยเงียบ
Skibidi
เราก็เลยคลายใจครับว่าเอ้ยเราสงสัยไม่มีอะไรสงสัยจะยอมแหละเพราะเราก็
กับ ลา Skibidi Buzzsaw ครับ
เต็มที่
แบบ
คือตามสิทธิผู้ต้องหาเลยว่าเถอะ
เฮ้ย Buzzsaw มันระดับกลาง ระดับกลางก็
อยู่ใช่ครับ
เท่ากับเกือบเท่ากับลาดแล้วอะ
ก็ยังพูดอีก
แต่มันยังเลื่อยหน้าได้เลย
จีบไปอีกนะแล้วก็มีพยายามจีบอีกครับแต่ผมก็รอบนี้ก็จับต้องได้
rocket เยอะกว่าต้องให้เจ้านี่เลยนะ
ขึ้นโรงพัก นะแล้วเขาเนี่ยอยู่กับลูกน้อง
ถ้าอาจจะเลือกผิดพูดชื่อผิดขอโทษนะ
คือถ้าจังหวะนั้นเนี่ยผมอยู่เขาเนี่ยเดี๋ยวปี๊ดแตกแน่นอนเราอดทนความใจ
<coughs> อะไรอะ mini Skibidi เหรอ
พอลงรถได้ผมรีบเดินขึ้นโรงพักไปก่อนแต่เขาอะหันมาพูดใส่หน้าลูกน้องผมอันนี้ผมยอมไม่ได้
Skibidi โครงกะโหลกครับ สามลุมหนึ่ง ไม่อย่างนั้นก็คุณกะ
คนที่ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นเหมือนกับจังหวะ
อะไรอะ คืออะไรอะ
ไม่ได้เจตนาเหมือนจังหวะแบบพลั้งเท้าเข้าออกแล้วบังเอิญโดนหน้าถ้าเกิดว่าทางคุณตำรวจบอกว่าทางผู้บริหารสาวคนนี้ขึ้นรถไป
เออ มันจะหมายถึงแบบ ลา Skibidi ตัวนี้หรือเปล่า เออ ผมว่าถ้าลา Skibidi อะ
ไปถีบหน้าอีกทีแล้ว อีกทีก็ได้นะก็เลยไม่รู้เอาครั้งแรกนั่นคือเจตนา
mutant นะมีมือมีแขน
ทีนี้จากการตรวจสอบประวัติของหญิงคนนี้เนี่ยนะคะพบว่าเคยถูกดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับเมื่อปีหกห้ามาแล้วและที่สำคัญเป็นด่านจุดเดียวกันนี่แหละคุณผู้ชม
กดส้วมได้ อะไรเงี้ย สองต่อหนึ่ง เลเซอร์ฮะ
เบื้องต้นนะงานนี้ถูกแจ้งสามข้อหาหนักหนึ่ง
โอ้โห
ขับรถขณะมึนเมาสุรา
ตัวนี้นะ
สองต่อสู้การต่อสู้ขัดขวางการทำงานของเจ้าพนักงาน
มีเลเซอร์ มีอาวุธ
สามทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ส่วนเรื่องของการดูหมิ่นพนักงานเนี่ยเดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อนอาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อ
เอ่อ เจ้าตัวนี้ ไอ้ดาบนี่แหละ อะไรนะคาตานะ Skibidi คาตานะนั่นแหละ
นะคะ แล้วก็มีหลายกระแสข่าวบอกว่าเอ๊ะผู้บริหารหญิงคนนี้เนี่ยลาออกแล้วหรือไม่อย่างไรตรงนี้ยังไม่มีการยืนยันชัดเจนนะคุณ
อ๋ออันนี้มันนิวเคลียร์กับ
ครับ
ผู้ชม
เห็นบอกเบื้องต้นว่าตัวเธอเนี่ยที่คุณปุ้มบอกไว้คือมีข้อหาเมาแล้วขับ
อ่าดีเทนเนอร์เอสโต
ค่ะ
ยังไม่ครบสองปีนะ รอลงอาญา
ดีเทนเนอร์ครับ
ก็อาจจะแปลว่าถ้าโดนจับคราวนี้อีกทีนึงคือคุกแน่นอนสิ โอ้โห
อืม อ่ะเดี๋ยวรอดูความชัดเจนนะคะ
ดีเจ
ครับก็มีหลายคนถามเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะเวลาจะดื่มเนี่ยปริมาณ
สองจุดศูนย์นะ
ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรือมากแค่ไหน หมอแลบแพนด้าบอกมานะครับว่า
หมวกคือ Skibidi Toilet ครับอ่า rocket ให้ rocket นะ
ดื่มเหล้าสามฝาเล็กๆนะเล็กๆเลยนะฮะ นั่นก็ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แล้ว
เข้ารอบอะ
เบียร์กระป๋องหนึ่งก็ประมาณนั้นแล้วนะครับไวน์ครึ่งแก้ว
เออ ยังไงก็ต้องให้คอปเตอร์จริงๆอะ
ครึ่งแล้วนะถ้าจะให้ดี อย่าดื่มดีกว่าครับ
หรือถ้าเกิดว่าดื่มสังสรรค์หาคนขับให้
อะไรอะ Skibidi อันนี้เหรอ
อันนั้นปลอดภัย
กับ
มีแอปเยอะแยะเลยนะครับ
นะ
เขาหมายถึงปืน
นี้พ่อค้าแม่ค้า
Titan Camera หรือเปล่าอ่ะปืน
จริงๆครับ
Titan Camera นะ
กำลังเดินจากร้านจะขายของในตลาดเช้าปรากฏว่าประมาณสักตี
และ กริด
สี่ครับจุดที่เขาจะขายเนี่ยมันอยู่
สเกล
ปรากฏจู่ๆขวดโซดาโยน
เอากริดครับ
ลงมาแล้วถ้าครั้งเดียววันเดียวเนี่ยไม่ติดใจ
บัตซอ
มันต่อเนื่องมา
เอ่อ Mutant Skibidi G-Man สองจุดศูนย์นะ G-Man มีทางเหรอว่าผมจะไม่เลือกนะ พี่รองครับ ตัวอะไรมองไม่ชัด
คุณผู้ชมครับประมาณสัก
เอาเลือก
สามครับผู้สื่อข่าว
เจ้า
มีคนโรคจิตโรคจิตยังไงครับก็โยนขวดแก้วครับลงมาจาก
Skibidi ตัวนี้กัน กองทัพปทารา Skibidi ตัวเดียวเอ้ยไม่สิ Skibidi ระดับกลาง
บริเวณจุดรับส่งท่าน้ำปากเกร็ดครับที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีด้านล่างเนี่ยเป็นตลาด
กองทัพอะ
ตลาดเช้าที่เหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าจะมาตั้งขายตั้งแต่เช้าตรู่ครับช่วงเวลานี้เลยประมาณตีสามตีสี่หลังเกิดเหตุก็ทราบว่าเหล่า
อะไรคืออะไร Titan Cameraman Titan Cameraman ครับ
อันตรายคุณอุ้มคือจะเตรียมของเนี่ยกลายเป็นว่า
เอ้ยมันใช่หรือเปล่าวะ
ต้องใส่หมวกกันน็อกทั้งที่ไม่ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันโยนมาอีกแล้วก็โอ้โหโดนโดนหัวแตกนี่นี่นี่ดูเตรียมของไปใส่หมวกกันน็อกไป
เอ อ เอสโต เอสโต ชอบเอสโตมากที่สุดในเรื่อง
ล่าสุดผู้สื่อข่าวครับลงพื้นที่สำรวจบริเวณด้านบนสะพานพระรามสี่
ดูดเข้าปาก
ว่าจุดบริเวณที่น่าจะโยนขวดลงมานั้นคุณผู้ชมครับมันคือทางรถวิ่งไม่มีทางเดินเท้าจึงสันนิษฐานได้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้ยานพาหนะใดพาหนะหนึ่งขี่หรือขับผ่านมาเพื่อก่อเหตุเท่านั้นครับ
อืม อืมประมาณนี้นะ วันนี้จะไม่พูดมาก คือมันหมายถึง Skibidi ป่ะวันนี้
ร้านขนมหวานครับเปิดเผยว่าคืนที่ผ่านมาสักประมาณตีสี่เนี่ยมีคนตั้ง
อ่าถ้าถามว่าใครชนะ มันระเบิดว่ะ ต้องให้เจ้าตัวนี้
ขวดแก้วลงมาครับโดนรถตู้
หรือหมายถึงพี่รองวะ
ขนมอยู่ฮะซึ่งจุดนี้แม่ค้าขนมหวานท่านนี้บอกว่าโอ๊ยมันปาลงมาสามวันติดแล้วคนแถวนี้รู้กันดีกลัวกันหมดเลยนะครับ
แต่ก็ ฝั่งนั้นชนะเหมือนเดิมแหละ อู้ G-Man ตัวปลอมครับ
อืมไปสอบถามพ่อค้าแม่ขายคุณผู้ชมร้านไหนเนี่ยก็พูดเสียงเดียวกันหมดบอกว่าไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีปัญหากับใครหาเช้ากินค่ำกันนะ
โอ้ ย มีเหรือว่าผมจะเลือกส้วมดำอะ ไม่ผมเลือกตัวเอง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไงอะแบบนี้ประชาชนก็ไม่กล้าออกมาเดินจับจ่ายซื้อของกลัวว่าเดี๋ยววันดีคืนดี
เอ้ยเอ้ยกดผิดกดผิดอ่า
ขวดมันมาอีกจะมีใครบาดเจ็บทำไงฟังเสียงแม่ค้าหน่อยค่ะ
เมื่อกี้ผมกดผิดแต่ตาหน้าไม่รอด อันนี้เลือกไม่ยาก ล็อกเก็ตครับ
อาจจะโดนหัวมั่งอะไรมั่งอ่ะมันเกิด มันอันตราย มีแต่เรา
อันนี้ครับ
ใช่ก็กลัวมาก
เริ่มพูดมากไม่ได้
เพราะว่าถ้าเกิด
Skibidi ธรรมดา Mutant ครับ
ได้รับบาดเจ็บก็ระแวงเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกเดินเดินไปอาจจะ
Skibidi Toilet
ตูมมาโดนแบบไม่รู้ตัวก็ได้
Mutant กับเรื่องนี้ มันแพ้ล็อกเก็ตด้วยดิ
เดินไป
ล็อกเก็ตเนี่ย มันระยะบินนะ มันบินนะ
ไปหลบใต้สะพานถ้าคืน
บีบหัวแตกหมายถึงอะไร
ตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะ อืมเดียวกับพ่อค้าขายแตงโมนะก็เลยบอกว่าอยากบอกคนที่ทำ
นี่นะ ลาดลาด
คิดสักนิดได้ไหมอย่าทำอะไรเพราะความคึกคะนองเลยเพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นต้นเหตุของความวุ่นวาย
G
อืม
แล้วอาจจะมาเสียใจภายหลังนะ ส่วนที่ผ่านมาเนี่ยก็รู้ว่ามีทั้งรถตู้มีทั้งรถจักรยานยนต์เคยได้รับความเสียหายมาแล้วค่ะ
ไททันทีวีแมนปะ อาจจะไม่น่าใช่นะ
ล่าสุดครับช่วงบ่ายที่ผ่านมาว่าที่ร้อยตรีภานุพงศ์บรรดาศักดิ์ครับ
เอาลุงแกก่อนลุงแกก่อน
นายกเทศบาลนครปากเกร็ดก็ได้ลงพื้นที่พร้อมกับตรวจสอบกล้อง ซี ซี ที วี จุดเกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยสามคันครับคุณปุ้มขับผ่านจุดเกิดเหตุในเวลาดังกล่าวก็ต้องตรวจสอบให้แน่ชัดนะครับว่าเป็นผู้ที่ขว้างปาขวดหรือสิ่งของต่างๆตกลงมาหรือไม่ก่อนที่จะนำเรื่องนี้ส่งไปให้ทางตำรวจสภ.ปากเกร็ดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับขณะนี้กำลังมองว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยอาจจะขับรถแล้วก็โยนขวดลงมาก็ได้
เนื่องจากนี้ผมจะไม่พูดมากแล้วนะ ผมจะเลือกให้คนดูดู เฉยๆผมจะไม่พูด ไม่ตรงปกขอโทษนะ
เพราะบริเวณข้างบนสะพานพระรามสี่เนี่ยไม่มีทางเดินจุดที่โยนลงมาได้นะครับแต่จะเป็นรถ หรือเป็นรถจักรยานยนต์บอกเลยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นี้ผิดกฎหมายนะครับ
อืมอ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมกาญจนบุรีนี่ก็ผิดกฎหมายเหมือนกันเพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดแล้วก็หนีไปกบดานหนีไปสิบเก้าปีนะหนีไปนานสิบเก้าปีอีกห้าเดือนเนี่ยคดีจะหมดอายุความแต่ว่างานนี้ไม่รอดนะคะสุดท้ายสืบนครบาลจับกุมตัวเธอได้ค่ะตำรวจสืบนครบาลนำกำลังเข้าจับกุมตัวนางสาวสุนิสาอายุสี่สิบสามปีคนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายจับได้ที่หน้าบ้านพักในพื้นที่ตำบลแก่งเซียนที่กาญจนบุรีนี่แหละการเข้าจับกุมตัวครั้งนี้เนื่องจากว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผู้ต้องหากับกลุ่มเพื่อนถูกตำรวจสน.วัดพญาไกรล่อซื้อยาเสพติดและจับกุมตัวได้
ไซเอนทิสครับ
ซึ่งในชั้นศาลผู้ต้องหากับพวกเนี่ยได้ประกันตัวและหลบหนีจากการจับกุมของตำรวจโดยใช้ชีวิตเป็นแม่บ้านเป็นลูกจ้างตามที่ต่างๆที่ไม่มีการตรวจสอบประวัติอาชญากรแล้วเธอทำแบบนี้เธอหนีมากว่า สิบเก้า ปีก่อนที่สุดท้ายจนมุมค่ะสืบนครบาลรวบตัวได้แม้ว่าคดีอีกห้าเดือนจะหมดอายุความเท่านั้นวันนี้โดนจับเธอรับสารภาพเลยว่าหลบหนีจริงไม่อยากติดคุกจากนั้นตำรวจนำตัวส่งไปที่ที่ทำการศาลอาญากรุงเทพใต้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ด้านพลตำรวจตรีสุรเดชธรรมสุธีนะครับผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลท่านระบุนะครับว่าคดีนี้เนี่ย
อ่ะแล้วเราจะข้ามไปนะ แล้วเราจะไปอันนี้นะบ๊ายบายนะ ในวันนี้
ผู้ต้องหามีประวัติคดีจำหน่ายยาเสพติดโดยอาศัยโอกาสหลบหนีคดีของเจ้าหน้าที่ถึง
เพราะว่า ผม จะไปทำงานอยู่ว่างๆก็เลยถ่ายนะ
สิบเก้าปีนะครับ จากการแจ้งข้อมูลข่าวสารของประชาชนต่างๆของเพื่อนสืบนครบาล
เอ่อ และในวันนี้ก็ขอตัวลาก่อน
ทำให้เราได้เตือนตำรวจในการปฏิบัติงานอย่างสูงสุดนะครับซึ่งหากผู้ใดก็ตามที่มีเบาะแสการกระทำความผิดหรือสังเกตเห็นว่าคนใกล้ตัวที่เรารู้จักเนี่ยเขามีเขามีพิรุธอ่ะเขามีความเป็นไปได้ที่จะไปก่อเหตุใดๆมาก็ตามสามารถที่จะแจ้งมาได้นะครับที่เพจสืบนครบาล
บ๊ายบาย มาทำให้ดูแค่นี้แหละ
ไอ ดี เอ็มบี
กดผิด
จะ